ยังหาทีมที่ลงตัวที่สุดไม่เจอการ rotation สร้างโอกาสให้กับผู้เล่นได้โชว์ฝีเท้า แต่เมื่อมีโอกาสแล้วยังทำผลงานไม่ได้ โอกาสก็จะลดลงเรื่อยๆ นี่คือบทสรุปง่ายๆนะครับ ในเกมที่เชลซีเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดไป 0-0 นะครับ ก็พลาดโอกาสที่จะเรียกได้ว่าขยับแต้มขึ้นไปเรียกได้ว่ากดดันทีมกลุ่มบนของตารางเลยนะครับ แม้ว่าถือว่าจะเป็นเกมที่อาจจะได้ผลใน ได้โอกาสและกันจะเรียกก็ได้ผลและกันได้โอกาสในการให้ผู้เล่นหลายๆคนลองเล่นแล้วก็ได้พิสูจน์ตัวเองนะครับ แต่ว่าก็เห็นแล้วว่าหลายๆคนเองมันก็ยัง เรียกได้ว่ายังไม่ถึงยังไม่สามารถขึ้นมาเป็นตัวหลักของเชลซีได้ แกรมพอตเตอร์พักผู้เล่นหลายคนเลยนะครับ กองหน้าตัวเป้านั้นก็เป็น อามาโดโบย่านะครับ ขณะที่กองกลางตอนแรกเนี่ยส่งมา 4 คนเล่นเป็น diamond นะครับ เราจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ การเล่น 5-4-1 แล้วกลาง diamond เนี่ยอาจจะไม่ค่อยเห็นเยอะนะครับ เพราะว่านอกจากหน้าเป้าอย่างโบรย่าแล้วเนี่ยไคฮาแวร์ตก็มาเล่นเป็นตัวรุกอยู่ด้านหลังโบรย่าแล้วก็มี คอนอร์กาลาเกอร์ มีเมสันเมาส์ขนาบข้างเหมือนเป็นผู้เล่นเบอร์ 8 2 คนนะครับ แล้วก็กลางรับก็ใช้จอร์จินโญ่ส่วนแนวรับ 4 คน4 คนก็ ขออภัยแนวรับ 5 คนนะครับ ก็มีอาสเปริกิต้าเล่นทางขวา เทเวอร์ชาโรบาเป็นอีกครั้งหนึ่งเขาได้โอกาสเล่นเป็นปากหลังตัวตรงกลางนะครับ ปกติตำแหน่งนี้เป็นของเตียโกซิลวา แล้วก็ให้คูลิบารียืนทางซ้าย เพราะถ้าเราเคยเห็นบางครั้งบางทีถ้าจะเล่นหลัง 3 เนี่ย ถ้าเป็น shape เนี้ยคูลิบารีจะเป็นคนที่เล่นตัวตรงกลางนะ แต่ว่าก็เป็นโอกาสของชาโรบา ส่วนทางซ้ายก็ ออกสตาร์ทในเกมก็เป็นคูคูเรยาส่วนประตูก็เกป้า ต้องชมก่อนเลยครับเกปาโอ้โหช่วงนี้นี่ผมยังเชียร์เลยว่าถ้าเล่นได้แบบนี้นะครับกับเกมที่มันอีกกี่เกมล่ะก่อนถึงฟุตบอลโลก 5-6 เกมเนี่ยแม้ว่าจะเหลืออีก30 วันก็ตามเนี่ยผมว่าดีไม่ดีนี่ถ้ายังฟอร์มแบบนี้นี่โอ้โหอาจจะได้ไปบอลโลกกับสเปนก็เป็นได้นะครับเพราะว่าเล่นเล่นเหนียวมากๆนี่ก็เป็น Man of the Match อีกแล้วเซฟไป 5-6 ทีได้ในเกมนี้นะครับแต่ว่านั่นคือคนแรกที่ต้องชมเลยว่าเชลซี ช่วงหลังนะพอตเตอร์ก็เจอได้นะประตูที่ทั้งออกบอลด้วยเท้าได้ดีเซฟดีอย่างเกปาไปแล้วหนึ่งขณะที่แนวรับผมประทับใจนะครับเทเวอร์ชาโลบาในการเล่นวันนี้เนี่ยถือว่าเล่นได้ดีนะครับในการยืนเป็นเซนเตอร์ตัวตรงกลางก็ทีมน่าจะพึ่งพาเขาได้ หลังจากที่ถ้าเกิดต้องเรียกได้ว่าอายุอานามของเตโกซิวาต้องมีเกมที่ต้องพักมากกว่านี้นะครับดังนั้นชาโลบาโอเค ส่วนตรงกลางเนี่ยน่าเสียดายคือจะบอกว่าน่าเสียดายหรือว่าจะใช้คำว่ามันโชคดีของเชลซีก็ไม่รู้นะเพราะตอนแรกเนี่ยพอเล่น กลาง 4 คนแบบ diamond เนี่ยดูเกมเป็นรองเบรนท์ฟอร์ดเห็นได้ชัดเลยนะครับจอร์จินโญ่เองอยู่คนเดียวมัน ก็ยังเก็บบอลอะไรได้ไม่ถนัดเท่าไหร่ แต่พอคอนอร์กาลาเกอร์ที่เจ็บไปตั้งแต่ช่วง 11-12 นาทีแรกเนี่ยแล้วก็ต้องเปลี่ยนเอามาเตโอโควาซิสลงมาเนี่ยพอโควาซิสลงมาเล่นร่วมกับจอร์จินโญ่ทุกอย่างมันดูคุ้นเคย มันดูเป็นบอลที่เชลซีเคยทำมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ทำให้การเก็บบอลการต่อบอลของเชลซีเนี่ยกลับมาอยู่ใน จุดที่น่ากลัวอีกครั้งหนึ่งแล้วก็หลังจากนั้นเกมของเชลซีก็เริ่มดีขึ้น ก็ไม่รู้ว่าการเปลี่ยนเอาคอนอร์กาลาเกอร์ออกมันเป็นโชคร้ายของกาลาเกอร์แต่อาจเป็นโชคดีของเชลซีด้วยเพราะเชื่อเหลือเกินว่าถ้าไม่มีการเปลี่ยนตัวจากคอนอร์กาลาเกอร์เจ็บเนี่ยการเล่นแบบ diamond ก็น่าจะยืนไปเรื่อยๆสำหรับเชลซีนะครับแต่เพียงแต่ว่าพอเปลี่ยนปุ๊บมาเล่นมิดฟิลด์คู่กลางที่คุ้นเคยทุกอย่างมันก็ดูโอเคขึ้นส่วนคนอื่นๆก็เนี่ยแหละครับคือความสม่ำเสมออย่างเมสันเมาส์โอเคแหละแน่นอนนัดที่แล้วทำ2ประตูแต่เกมนี้ก็อาจจะดูเงียบๆหน่อยอย่างลอฟตัสชีกไปเล่นวิงแบ็กฝั่งขวาผมว่าสำหรับเขาแค่เอาตัวรอดนะครับเชลซีเนี่ยบางครั้งบางทีถ้าจะเล่นกลางแบบนี้ผมว่าการเอาลอฟตัสชีกมาเล่นตรงกลางอาจจะดูดีกว่าด้วยซ้ำไปพอเล่นวิงแบ็กเนี่ยมันไม่ชัดเจนอ่ะเป็นผู้เล่นที่ ถามว่า พอมาเล่นวิงแบ็กฝั่งขวาความจี๊ดจ๊าดไม่ค่อยมีทักษะดีตัวใหญ่ไปกับบอลได้แต่มันไม่จี๊ดจ๊าดดังนั้นผมว่าความได้ประโยชน์ของลอฟตัสชีกถ้ามาข้างในน่าจะดีกว่านะแต่ว่าอย่างว่าแหละ ปัญหาเชลซีมีเยอะตอนนี้จะสลับเอาผู้เล่นในแผงเกมรับคนอื่นๆไปมันก็อาจจะดูอาจจะถ้าขยับเอาอย่างอาสปิลิเกต้าไปมันก็อาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าตัวแนวรับมันก็ยังมีช่องโหว่อยู่นั้นอาสปิลิเกต้าก็อาจจะต้องจำเป็นต้องมาเล่นเป็นปกหลังตัวกลางฝั่งขวาก่อนนะครับดังนั้นก็เหมือนเป็นการแก้ไขปัญหาก่อนแหละเชลซีตอนนี้หรืออาจจะอีกหนึ่ง option อย่างที่เราเห็นในช่วงท้ายคือลาฮีมเซอร์ลิงก็เหมือนเกมกับแอสตันวิลล่าคือไปรับบทวิงแบ็กเลยแต่ว่าคือพอมาดูเกมกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยพอเป็น โอเคอาจจะคิดว่าเบรนท์ฟอร์ดไม่ค่อยทำเกมรุกแต่ว่าโอ้ทางซ้ายนี่ลิโก้เฮนรี่ก็น่ากลัวดังนั้น พอตเตอร์เองก็ไม่เลือกที่จะเอาลาฮีมเซอร์ลิงเล่นวิงแบ็กฝั่งขวานะครับให้เขาไปเล่นวิงแบ็กฝั่งซ้ายซะมากกว่าส่วนอาร์มาโดโบย่าจริงเป็นนักเตะที่ผมชอบนะผมก็น่าเสียดายเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมโบย่าลงเล่นในเกมนี้มีจังหวะที่ ควรจะทำได้ดีกว่านี้ในหลายๆ ครั้งแต่ว่าเขาก็ทำได้ไม่ดีเท่าไหร่โอเคอาจจะสร้างสรรค์โอกาสให้กับทีมได้ก็จริงในบางจังหวะแต่ว่า เราเคยเห็นอาร์มาโดโบย่าดีกว่านี้นะครับดังนั้นไม่รู้แหละการออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเกมแรกให้กับสโมสรของเขาอย่างเชลซีเนี่ย มันอาจจะเกรงหรือเปล่าแต่ความจริงก็เพิ่งจะทำประตูให้กับทีมได้มาด้วยก็อาจจะต้องพยายามให้โอกาสมากกว่านี้นะครับเพราะว่าถ้าดูอย่างโอบาเมยังก็ไม่ดีตั้งแต่เกมกับ วิลล่าแล้วจะมีเกมเนี้ยก็เป็นจังหวะบางจังหวะของพวกเขาที่ถือว่าทำได้ดีนะครับในจังหวะของ โอบาเมยังในการลงมาเล่นผมใช้คำว่าในการเล่นจังหวะเดียวช่วยกับเพื่อนร่วมทีมก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งตำแหน่งนะที่ผมว่าเชลซีเองก็ ยังไม่รู้ใช้ใครนะครับอาจจะต้องลองให้โอกาสโบย่ามากกว่านี้ ถ้ามองว่าโอบาเมยังเองอยากจะต้องการตัวที่สลับลงมานะครับไคฮาแวร์ตผมต้องมองว่าไปเล่นข้างหน้านี้ก็ยังไม่ประทับใจแล้ววันนี้พอโอกาสเล่นข้างหน้าของเขาก็ดูไม่ดีด้วยผมว่าผมก็เสียดายอีกหนึ่งเกมนะที่ไคฮาแวร์ตเองอุตส่าห์ได้เล่นตำแหน่งตัวเองถนัดก็คือหลังกองหน้าแล้วเนี่ยแต่ว่าแม่ก็พอมายืนตรงนี้ได้ไม่นานมันก็คือตัวหน้ามันพักบอลไม่ได้อย่างโบย่าทำให้ตัวที่จะเติมมามันก็เลยลำบากหน่อยนะครับก็ต้องรอดูว่าเชลซีการเสมอเบรนท์ฟอร์ดแน่นอนแหละ มันอาจจะมองว่าเป็น การเสีย 3 คะแนน แต่อย่างน้อยเกมเจอแมนยูสุดสัปดาห์นี้ผู้เล่นตัวหลายๆคนที่ได้พักมาในเกมนี้ก็คงจะได้กลับมาลงเป็นตัวจริงในเกมที่เจอกับ ทางด้านของ แมนยูแล้วนั่นน่าจะเป็นเกมที่วัดกันได้เลยทีเดียวนะครับว่าเป็นกลุ่มในการลุ้นโซนแชมเปี้ยนส์ลีกเหมือนกันว่าจะได้เปรียบหรือเสียเปรียบในตารางคะแนนหลังจากจบเกมแมนยูนะครับก็อย่าลืมครับคุยกันหลังเกมวันนี้คุยเรื่องเชลซีฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามช่อง wowfootball ด้วยแล้วโอกาสหน้ามาเจอกันใหม่วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ